샛별.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรักเมืองไทยไปแล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นธงชาติไทยนะคะที่มี3สีนั่นก็คือสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินนั่นเองนะคะเด็กๆรู้จักแผนที่ประเทศไทยแล้วนะคะรูปร่างลักษณะของแผนที่ประเทศไทยของเราเป็นยังไงเด็กๆก็ได้เห็นไปแล้วนะคะประเทศไทยของเราก็แบ่งออกเป็นกี่ภูมิภาคนะคะเด็กๆเยี่ยมมากค่ะแบ่งออกเป็น6ภูมิภาคสัตว์ประจำชาติคือ ช้างไทยเก่งมากค่ะดอกไม้ล่ะคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ดอกคูณนั่นเองนะคะและประเทศไทยของเรานะคะก็มีพยัญชนะไทยเป็นของตัวเองด้วยค่ะเราใช้ตัวอักษรใช้ภาษาที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือภาษาไทยที่เราใช้พูดสื่อสารกันนะคะเด็กๆนอกจากจะมีภาษาพูดแล้วนะคะภาษาเขียนนะคะนั่นก็คือพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวนะคะรวมไปถึงสระและวรรณยุกต์ต่างๆด้วยค่ะ ภาษาไทยนะคะจึงเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของประเทศไทยเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักในประเทศเด็กๆก็ต้องเรียนรู้พยัญชนะไทยทั้ง44ตัวเพื่อให้อ่านออกเขียนได้นะคะเด็กๆและสำหรับวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้พยัญชนะไทยทั้ง44ตัวนะคะคุณครูยาหยีก็มีนิทานสนุกๆเกี่ยวกับพยัญชนะไทยมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆไปฟังนิทานกันเลยค่ะไปเลย
ครอบครัวของพ่อกอไก่กับแม่กอไก่กำลังมีความสุข พวกเขากำลังเฝ้ารอสมาชิกตัวน้อยๆที่กำลังจะฟักออกมาจากขอไข่ ทันใดนั้น ลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆพากันวิ่งซุกซนจนไปชนขอขวด
ขอโทษครับคุณคอควาย ตอนนี้ครอบครัวของเราเพิ่งมีสมาชิกตัวน้อยๆเพิ่มเข้ามานะครับ พวกเขาอาจจะซนไปสักหน่อย ถ้ายังไงพรุ่งนี้เช้าผมจะพาพวกเด็กๆออกไปเดินรับแสงแดดทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้นเลยนะครับ จะได้ไม่เล่นซนรบกวนคุณคอควายอีก
เออ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะพ่อกอไก่
เฮ้ยทำไมเหรอครับ
ก็ตอนนี้มันน่าจะเช้ามาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอพ่อกอไก่ แต่พระอาทิตย์ไม่รู้มัวไปอยู่ซะที่ไหนนี่
เออจริงเหรอครับเนี่ย แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีเหรอครับ
เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพ่อกอไก่ลองไปถามคอคนดูสิ พวกเขาเป็นนายเรา พวกเขาน่าจะรู้นะ
เฮ้ยมายุ่มย่ามอะไรแถวนี้
ไม่เห็นยังไงว่าฉันทำอะไรอยู่เนี่ยไปไกลเลยไปให้พ้นเลย
พ่อกอไก่จึงไปตีคอระฆังเพื่อเรียกประชุมสัตว์ทั้งหลายแต่งองูที่เป็นผู้เฝ้าคอระฆังกลับไม่พอใจ
โอ้ยไม่มีอะไรจะทำกันเรื่องไงเนี่ยโอ้ย ใครกันเนี่ยมาอยู่ละครั้งของข้า ไปพ้นเลยไป
พ่อกอไก่ตกใจถอยหลังไปชนชั้นวางจอจานแตกกระจาย ก็ได้ยินเสียงฉอฉิ่งดังแว่วมาจึงออกเดินตามเสียงฉอฉิ่งไปเป็นชอช้างที่ถูกล่ามไว้ด้วยซอโซ่ยืนอยู่ใต้ชอเชอต้นไม้ใหญ่นั่นเอง
ช่วยปล่อยฉันทีเถอะนะ นายพรานใจร้ายจะจับฉันไปขาย เจ็บและช้ำต้องจำทน
พอแล้ว
พ่อกอไก่จึงปล่อยช้างน้อยกลับสู่ป่าก่อนจากไปช้างน้อยแนะนำให้พ่อกอไก่ไปหาใครคนหนึ่งพ่อกอไก่เดินทางไปตามที่ช้างน้อยแนะนำไม่ช้าพ่อกอไก่ก็ได้พบกับยอหญิงสวมดอชฎาในมือถือตอประตักนั่งอยู่บนถอฐาน
ใช่หรือเปล่านะสวยเหมือนนางมณโฑเลย
ฉันไม่ใช่นางมณโฑฉันคือเทพธิดาผู้ดูแลป่านี้
โอ้โห ดีใจจังเลยท่านเทพธิดาได้โปรดจงช่วยด้วยเถิด หลายวันมานี้พระอาทิตย์ไม่ยอมส่องแสงออกมาเลย
ฉันคงช่วยอะไรไม่ได้พระอาทิตย์เป็นเทพที่อยู่เหนือฉัน ฉันไม่สามารถสั่งท่านได้
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็คงจะหมดหวัง
อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเจ้านี่แหละอาจจะเป็นความหวังเดียวของพวกเรา จงมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อพบกับพระอาทิตย์เทพแห่งแสงสว่าง เล่าความเดือดร้อนของบรรดาสรรพสัตว์ให้ท่านฟังบางทีท่านอาจจะเมตตาสัตว์อย่างเจ้าก็ได้
ขอบคุณท่านเทพธิดาที่แนะนำ
ขอให้เจ้าจงประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาเพราะไม่เช่นนั้นต้นไม้ในป่าแห่งนี้ก็คงต้องพบกับความตายเช่นกัน เมื่อพ่อกอไก่เดินทางไปทางทิศตะวันออกได้สักพักก็ได้พบกับทอผู้เฒ่านอนเนและดอเด็กพวกเขากำลังพยายามช่วยตอเต่าตัวหนึ่งที่ถูกจับใส่ไว้ในถอถุง
ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ใจเย็นๆสิเชือกมันเล็ก แม้ถ้าเรามีมือเล็กกว่านี้ก็คงจะดีนะ
ให้ฉันช่วยไหม
ในที่สุดปากถุงก็เปิดออกต่อเต่าก็เป็นอิสระ
เอียงวะ
ทันใดนั้นเอง
แย่แล้วทุกคนหนีแล้ว
พวกเขาเห็นทอทหารถือทอธงวิ่งผ่านไปพวกนอนหนูและสัตว์ต่างๆวิ่งแตกตื่นบอใบไม้หล่นปลิวว่อนปอปลาในน้ำต่างก็พากันกระโดดโผงผาง มันคือผอผึ้งยักษ์ทั้งฝูงนั่นเอง พ่อกอไก่หันไปเห็นฝอฝาวางอยู่บนพอพานจึงวิ่งเข้าไปในพานแล้วเอาฝาครอบปิดตัวเองไว้ เมื่อพ่อกอไก่เปิดฝาที่ครอบอยู่จึงได้เห็นเพื่อนๆยืนยิ้มเห็นฟอฟันขาวอยู่รอบๆเมื่อร่ำลาทุกคนแล้วพ่อกอไก่ก็ออกเดินทางตามหาพระอาทิตย์ต่อไป จนกระทั่งมาถึงชายฝั่งทะเลพ่อกอไก่เห็นพอสำเภาลอยลำอยู่ที่ท่าเรือจึงตัดสินใจลงเรือสำเภาแล้วขอร้องให้ลมช่วยพัดใบเรือเพื่อข้ามทะเลไปยังอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อถึงยังอีกฝั่งพ่อกอไก่ก็ได้พบกับมอม้าใจอารี และเมื่อได้เล่าเรื่องราวถึงความจำเป็นที่จะต้องเดินทางมา
ท่านนี่ช่างกล้าหาญซะจริงๆ แต่ท่านคงยังไม่รู้ว่าดินแดนที่ท่านกำลังจะได้พบเนี่ย เป็นดินแดนของเจ้ายอยักษ์ใจร้าย
ถึงยังไงข้าก็ต้องผ่านไปให้ได้ ท่านพอจะแนะนำอะไรให้ข้าได้มั่ง
เอางี้ละกัน ท่านโดดขึ้นขี่หลังข้าเหอะ ข้าจะพาท่านหลบหนีเจ้ายักษ์นั่นเอง เพราะข้านี่เป็นม้าวิเศษที่วิ่งเร็วที่สุด ท่านเกาะหลังข้าไว้ให้มั่นก็แล้วกัน
พ่อกอไก่จึงขึ้นหลังม้าใจอารีที่อาสาพาข้ามดินแดนของเจ้ายักษ์ใหญ่ใจร้ายมาได้อย่างปลอดภัย พ่อกอไก่จึงลงรอเรือลอยไปตามลำคลอง ไม่นานพ่อกอไก่ก็พบกับลอลิงส่งเสียงเจี๊ยกเจี๊ยกอยู่ริมฝั่งคลอง ลิงตัวนั้นโยนวอแหวนวงใหญ่ให้กับพ่อกอไก่ด้วย เมื่อขึ้นฝั่งได้พ่อกอไก่ มองเห็นสอศาลาดูร่มครึ้มหน้าอยู่ณศาลานั้นมีสอฤาษีห่มหนังสอเสือนั่งอยู่พ่อกอไก่จึงนำแหวนไปมอบให้ฤาษีฤาษี
อะไร เอามาเลย เอามาเลย
อ่านใจของพ่อกอไก่ได้จึงไปเปิดหอหีบ
เป็นไก่ไม่ต้องใช้หรอก ทองยิ่งแพงๆอยู่ด้วย
แล้วนำว่าวลอจุลาออกมาจากหีบนั้น
สิ่งนี้จะพาเจ้าไปพบกับสิ่งที่เจ้าต้องการพบ
แล้วฤาษีก็ว่าคาถาเสกให้ว่าวจุลาลอยขึ้นไปบนฟ้าณที่นั้นเองพ่อกอไก่ก็ได้พบกับออ่างใบใหญ่ซึ่งมีน้ำอยู่เต็มในอ่างนั้นพ่อกอไก่ได้เห็นพระอาทิตย์กำลังเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนานโดยมีหอนกฮูกนำน้ำมาเติมอยู่ตลอดเวลาพ่อกอไก่จึงบอกถึงความทุกข์ยากของต้นไม้และบรรดาสัตว์มากมายที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์
ไอ้ยาข้าไม่นึกเลยว่าข้าจะทำความเดือดร้อนได้มากมายถึงเพียงนี้ข้าต้องขอโทษเจ้าจริงๆ เอาละ ต่อไปนี้ข้าจะไม่ทำตัวเหลวไหลอีก แต่เจ้าต้องช่วยข้าโดยการขันเตือนให้ข้าออกมาทำหน้าที่ส่องแสงทุกเช้านะ
ขอบคุณท่านพระอาทิตย์ที่วางใจมอบหมายหน้าที่สำคัญนี้ให้ข้า ข้ารับรองว่า ข้าจะปลุกท่านทุกเช้า ไม่เว้นแม้แต่วันเดียว
เช้าวันต่อมา พ่อกอไก่ก็ออกมาส่งเสียงขันเตือนพระอาทิตย์ตั้งแต่ก่อนรุ่งสาง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องกอไก่นะคะ สนุกไหมคะ เราได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูหยีก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย